ก็เลยปรับ ตามคำขอเขา ยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะผมสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผม เราก็จะมาคอนเทนต์มาราธอนนะครับผม Subway มาราธอนนะครับ Subway มาราธอน100 รอบ 100 รอบนะครับผมย้ำนะครับฟังไม่ผิดนะครับ100 รอบนะครับผม คิดว่าไม่ชินตาแรกๆอาจจะไม่ชินครับแรกๆอาจจะไม่ชินนะครับ อ่ะ Subway 100 รอบผมไม่รู้นะว่าจะจบที่ไหน ผมลืมถามกายเลยบัตรดันเอาไงให้ผมจ่ายเองใช่ไหมผมจะได้ไปเอาในคลังมา กาย กาย น้องกาย ตอบพี่ก่อน <laughs> สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับผมยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม stream ไม่ตัดผมไม่หยุดจริงๆนะ100 รอบอันนี้ผมบอกกันเลยนะลากยาวนะครับดึกแค่ไหน ก็คือแค่นั้นอ่ะ กายพิมพ์ตอบพี่ก่อนฮัลโหล <laughs> กายแล้วตอบพี่เด้อ พี่จะได้รู้พี่จะทำยังไง อ่ะ ถ้างั้นก็คงจะเป็นตามที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกก็คือผมออกบัตรเองนะครับ แต่ไงก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม นะ วันนี้มาราธอนจริงนะครับเดี๋ยวบัตรซักออกมาก่อน100 ใบนะครับ100โอเค100 ใบของจริงนะครับผม แรกๆอาจจะไม่ชินตาครับครั้งต่อไปอาจจะชินครับผมกับการที่พี่พีเปลี่ยนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มกันด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ ยาฟ้า 1,000 เซนขายราคายูกิได้นะใครจะดึงวะ อ่ะ โอเคครับผมก็จะมีบัตร Subway 100 ใบนะครับคูณเซนกับคูณ DP อย่างละ10 กว่าอัน นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะ ไม่เกิน10 ชั่วโมงหรอกน่าจะประมาณนั้นเฉลี่ย10 ชั่วโมงละ10 รอบได้นะครับ
อ๋อยังไม่ลงเหรอพี่พิมพ์
กำลังจะลงครับผม
อ๋อ
โอเคครับผม
สรุปเต็มแล้วใช่ไหม
เต็มแล้วครับผมเต็มแล้วนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยครับผม100
โอเค
รอบครับยังไงฝากเป็นกำลังใจกันได้ด้วยนะครับผม นะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมกดคูณได้เลยนะกดคูณได้เลยนะน้องๆกดคูณได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า100 รอบเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขยะดินจาชิ้นเศษ เศษมีเดียมเศษไฮ เบ็ดตกปลานะครับผมใบตีบวกใบกันตรงกันแตกนะครับหรืออื่นๆที่มัน drop นะครับผม นั่นแหละครับตามนั้นครับผมยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยฮะ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้เร่งรอบอะไรขนาดนั้นนะครับผม รอบหนึ่งก็จะเฉลี่ยประมาณ สัก3 นาทีได้นะ Subway อะประมาณนั้นครับประมาณนั้นสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกตุกอีกอย่างวะ น่าจะกระตุกเพราะเปิดอีกจอนึงแน่เลยเพราะว่าผมเปิด2จอไว้นะ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรื่องยาเล็กเดี๋ยวพี่ออกเองยาเล็กครับพี่จ่ายเองกับบัตร นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลนะครับผม เบื้องต้นเราจะเริ่มด้วยเงินที่ 890K นะครับแต่ว่าเราจะนับเฉพาะของที่ drop อย่างเดียวนะ น้องก็ช่วยพี่ก็ได้นะแล้วแต่นะตามสะดวกนะครับหรือจะยืนเฉยๆก็ได้นะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมสวัสดีผู้ชมทั้ง20 คนด้วยนะครับผม นะครับวันนี้ก็มาคอนเทนต์ครับ Subway 100 รอบนะฮะ stream ไม่ตัดไม่ลงนะครับผม stream ไม่ตัดไม่ลง stream นะครับอยู่ยาวๆนะครับย้ำนะครับอยู่ยาวๆนะ เดี๋ยวพี่ตัดเองก็ได้ นี่ครับตอนนี้ได้ medium มา1ชิ้นครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปทีเดียวครับว่า100 รอบเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับอันนี้ผมก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกัน นะครับว่า100 รอบเนี่ยจะ drop อะไรบ้างนะครับผมส่วน supporter วันนี้ถ้าไม่ได้ stream RoV พี่พีก็ต้องขอโทษด้วยขอโทษล่วงหน้าเลยจริงๆนะครับ นี่ขออนุญาตทำเป็นคอนเทนต์ก่อนนะครับช่วงนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งอีหมดดิเฮ้ยวัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นพาพี่เก็บของไม่ทันนะวัยรุ่นน่ะ เดี๋ยวพี่เองน้อง ว่าแล้ว โดนทุ่มไปละหนึ่งที โอเคครับแต่ถ้ามีน้องก็ช่วยจับมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคือมันทำให้ผมลงเร็วขึ้นนะครับ น้องๆคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนเลยนะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับ ไงฝากเป็นกำลังใจกันได้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ด้วยนะครับก็อ่านที่ทาสคริปต์นะครับผมทาสคริปต์ของ Steam ได้เลยนะครับสามารถเข้าเว็บดาวน์โหลดได้เลยนะครับโดยกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม บางคนอาจจะสงสัยเกมนี้บน PC หรือมือถือบน PC นะครับเกมนี้บน PC นะครับ ถ้าน้องๆตายพี่จะเป็นคนชุบเองนะครับไม่ต้องห่วง ชุบได้ยาวๆนะครับ สวัสดีน้องแพนด้าครับผมลงแต่ดานกินข้าวบ้างนะกินแล้วครับกินเรียบร้อยแล้วครับผมกินเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องห่วงจ้ากินเรียบร้อยแล้ว ก่อนขึ้น stream กินเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ผิดอย่างหนึ่งคือเรื่องของเวลานี่แหละ นัดประดิบดีเลยว่าจะลงตั้งแต่10 โมงไปไปมา รอบไปเที่ยงครึ่ง เล่นแต่เที่ยงครึ่งเลยจะจบตอนไหนยังไม่รู้เลยครับ100 รอบเนี่ย ยังไงฝากเป็นกำลังใจกันได้ด้วยนะครับผม100 รอบนะ100 รอบนะครับ
แถวนั้นฝนตกไหมพี่พิม
โอ้โหไม่คิดสักดอกเลย
แถวนั้นฝนตกไหม
บ้านพี่ฝนไม่ตกนะครับ
อืมแต่บ้านผมตกครับ
สวัสดีคนเกิดพลครับผมพี่สายนะครับเล่นชูโดครับผมชูโดครับ เล่นชูโด นะฮะทำไมวันนี้ดีดไม่ครับผมวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมจะลง100 รอบผมบอกตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้ว บอกแต่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละว่า จะทำคอนเทนต์ Subway 100 รอบจริงๆ ทำจริงๆลงครบเมื่อไหร่สรุปผลทีเดียวผมจะไม่นับเรื่องขอบฟ้าขอบเขียวขอบทองนะว่าได้กี่ชิ้นนะผมจะไม่นับเรื่องนี้นะครับ
สวัสดีครับฟู
1 hour later.
ไม่แน่ผมอาจจะใส่เองเลยด้วยซ้ำถ้าได้มา เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เซตพิเศษอะไรกับเขานะ ใช่เหมือนแพนด้าชินกับดันจีนใช่บางคนมันลงดันนั้นชินแล้วมันก็จะลงแต่ดันนั้นไง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยดันจีนผมลงไม่ได้นะเฮ้ยกระแตกกูมาแล้วโอ้โหมาทันทีลงมาตั้งนานกว่าจะ drop จับมันไว้จับมันไว้จับบอสมันไว้จับบอสไว้ โอเค เฮ้ยนึกว่า drop อีกใบหนึ่งแหมไม่ใช่นะครับผม สู้ๆครับพี่น้องสู้ๆครับโอ้โหว่ากูจะได้แต่ละใบจะร้องไห้ งอนแล้วหนูลง100 รอบได้ใบเดียวโอ้โห ใครมันจะไปรู้ครับว่ามันจะ drop อะ ใครมันจะรู้ใครมันจะคาดคิดว่ามันจะ drop ไม่รู้เลย มันเดาอะไรไม่ได้เลย นึกจะ drop ก็ drop นะครับ donate ให้เขาตั้ง1,000เนี่ย นี่เลยเบลหนีไป RV แล้ว อุ้ยตัวแม่มา พร้อมยัง จุ๊บจุ๊บ กล้องดูเอียงปะ กล้องดูเอียงปะ สวัสดีครับสวัสดี ตกใจหลายๆคนตกใจเอ๊ะ พี่คะว่าไงคะน้อง มานอนร้อยใส่ชุดพยาบาลใส่เข็มฉีดไม่ใช่ฟอร์มาลีไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ <laughs> ไปไปอุ้ยหายตายแล้วค่ะ ไปละเข้าดาจอดีกว่า
พี่พิมพ์ stream อยู่แล้วพี่
stream อยู่ฮะผู้
ทำอะไรครับ
ก็ลง Subway นี่แหละ
A few minutes later.
ทุกวันอังคารทุกวันอังคาร ชูก้าชูก้ารูนนะฮะ เฮ้ย มีคนหลุด ระหว่างรอเลย ต่อไปรอบที่63อุ้ยดึงมาให้100 ขวดโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยอะโมเอโมเอบีปีกกระดูกจงมานะคะจูบูจูบู สาธุ99ปีกกระดูกปีกเลือดจงมา ว่าไงน้อง จะทำอะไรช่วยบอกก่อน พวกจะได้ตัดสินใจ ขอโข่ง2 อันหน่อย ถึงรอบสุดท้ายแล้วเราจะได้สรุปเรื่องไอเทมต่างๆนะครับผมว่าจบ Subway 100 รอบเนี่ย ได้ของเฉลี่ยประมาณไหนได้เท่าไหร่บ้างนะครับผม นะครับ หลักๆก็จะเป็นเซตนี้นะตี้นี้นะครับผมที่ลงกับผมเป็นหลักนะครับหมด4 คนเลย นะครับแต่ขอบคุณแอดมินน้ำปั่นครับผมสำหรับบอสนะครับผมสำหรับบอสครับอ้าว ไม่อัดอีเหรอรอบนี้ นะครับ เดี๋ยวต้องมาหักเบ็ดเสร็จค่ายาด้วยนะค่ายาด้วยนะครับ ว่าลงทุนไปเท่าไหร่ใครให้มาเท่าไหร่เอามาหักลบกันอีกทีนึง นะครับผม แต่ขอบคุณสำหรับบอสจีนนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้รีวิวให้ดูนะ ขอบคุณครับกายขอบคุณมาก ขอบคุณมาก <laughs> ทำเพื่ออะไร โดนตัด SP แกโดนแยกซีอีกอะเอาเลยให้ E เต็มที่เลย โอ้โหขอบคุณมาก ขอบคุณมาก E ไม่ครบด้วยนะ ไม่ตายว่ะไม่ติดขี้อ่ะ โอ้โหผมเลยอย่างชอบเลยครับ พรุ่งนี้มีอะไร spoil อีกไหมอะนอกจากตกปลาวาฬ ย่อมครับผมไปหนึ่งที อย่าเพิ่งเคลียร์หมดเก็บของไม่ทัน นะครับ แต่ช็อตโมเอโมเอบีมเดี๋ยวผมตัดคลิปลงอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะครับตัดลงอยู่แล้วนะ ขายเศษไทยชิ้นละ 82K ดีฮาร์ปสุดหล่อสวัสดีฮาร์ปอุ้ยโดนโค่น เดี๋ยวไม่โดน overhead shoulder นะฮะ โดนแต่ Anchor Clash ซะส่วนมากอะเดประเด็น นะครับ วิโอ้โหนี่ไง Anchor Clash พูดปุ๊บไม่ทันขาดคำเลยมัน Anchor Clash ใส่ผมละ ตอนนี้เราก็ครึ่งทางแล้วนะครับผมยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะผมใครมาใหม่ฝากกดติดตามเพจกันด้วยนะผมใครที่มาฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์กันด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับเพจเล็กๆเพจน้องใหม่นะครับ PeemGravity นะฮะ ส่วนมากถ้าใครเห็นผม stream นะครับจะเป็นคอนเทนต์เน้นลงดันบ่อยกว่า PVP นะครับผมจะเห็นบ่อยกว่านะครับ แต่อาจจะได้เห็นคอนเทนต์แกล้งคนเร็วๆนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับ ลงอีกกี่รอบครับรอบสุดท้ายครับน้องบอมรอบสุดท้ายแล้วครับรอบนี้รอบที่100ครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปผลประกอบการเบื้องต้นให้นะครับว่าใช้เท่าไหร่ลงทุนไปเท่าไหร่ หักลบแล้วเบ็ดเสร็จกำไรขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้เราประหยัดอย่างหนึ่งก็คือใช้บอสเฮดโรดนะครับผมซึ่งเราได้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมได้มานานนานนะครับ แต่พรุ่งนี้คาดว่าที่คาดการณ์นะครับผมที่หลายๆคน spoil มานะครับ ก็จะเป็นชุดฉลามชุดทอง นะครับฉลามทองนะ ชุดฉลามสีทองนะครับผมซึ่ง status เห็นเขาบอกว่าสูงกว่า ฉลาม ก่อนหน้านี้นะครับ แต่จะสูงกว่าระดับไหนอันนี้ผมไม่สามารถ confirm ได้นะครับผมพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูหลังอัปเดต patch นะครับต้องรอดูหลังอัปเดตว่า status จะแต่ละชิ้นจะเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ที่ผมอ่านมารู้สึกว่าจะมีเกี่ยวกับเพิ่ม item ของการขุดสว่านขึ้นมาอีก อาจจะเป็น item regen ชิ้นต่อไป นะครับผมอาจจะเป็น item ชิ้นต่อไปที่ต่อจากปีกกระดูกนะครับอาจจะเป็นส่วนหัวหรือแหวน regen นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับผม หรือ อาจจะเป็นปีก demon เอ๊ะก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นปีก demon ก็ได้นะครับผมที่เขาว่ากันว่าจะไปอยู่ในทัวร์แข่ง 4v4 นะครับ เฮ้ยอีกแล้วเหรอ นายเอาอีกแล้วนะ drop ไปส่งท้ายสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับผม เรียบครับ3ใบยังไงก็3ใบอยู่อย่างนั้นนะ ให้ตายเถอะ น้องๆเราคิดเอานะครับผม ลงมา100 รอบอ่ะผมได้กระแตกมา3ใบอ่ะ3ใบ3ใบจริงๆ นะครับ3ใบก็คือ3ใบจริงๆอ่ะไม่ drop เพิ่มเลย ขอบทอง0ผมต้องพูดอย่างนี้เลยขอบทอง0แต่ผมภาวนานะตอนนี้หลังอัปเดต patch หวังว่าขอบทอง6ส่วนหน้า จะ drop ง่ายขึ้น นะครับเดี๋ยวแปลงร่างเดี๋ยวผมค่อยรับที่หลังแล้วกันนะครับผม เกิดเร็วสุ่มลูกแก้วบัตรโอ้โห ทางผมเต็มก่อนไหมเนี่ย เต็ม เดี๋ยวเคลียร์คลังก่อนนะครับจะได้สรุปผลกันนะครับผมว่าได้อะไรยังไงนะครับ โยนทิ้งไปจบ เดี๋ยวโยนทิ้งเอาฮะ หลักๆผมจะเก็บขอบฟ้าไว้นะครับผม นะครับ กายเอาใบบัวไปด้วย ที่เก็บมา เราจะได้สรุปยอดกันนะครับผมเอ้ามีแหวนยูนิคหลุดมายังไม่ได้เก็บเข้าคลัง ว้าว ขอบฟ้ากี่ชิ้นเนี่ย19 19 38ชิ้นจาก100 รอบอันนี้คือที่ผมได้มานะ ที่ผมได้มานะครับ กายอยู่ไหนอะ กายติดบั๊กอยู่อ๋อน่าจะย่อยของอยู่เดี๋ยวรอเจ้าตัวย่อยของให้เสร็จก่อนนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมรอแถว แถวเอมม่าแล้วกันนะครับผมอ่ะ ขอบฟ้าผมได้38ชิ้นนะครับ100 รอบนะ100 รอบ drop มา38ชิ้นแล0เขียวกับขาวเพียบนะครับเขียวกับขาวเยอะมาก นะครับผม ชิ้นส่วน high นะครับ ชิ้นส่วน high 4อัน medium 27นะครับผม นินจาพาสปอร์ต350นะครับผมจักระ348โดยประมาณนะครับมีเก็บพลาดบ้าง นะครับไบเบิล295นะครับผมแล้วก็คัมภีร์ทอง367อันเบ็ด เบ็ด8อัน เบ็ดไม้8อันนะครับ สุ่มแก้ว ที่จริงต้อง89อันนะครับผมตอนนี้อย่ารอดาร์คสเล็กมาเทรดให้นะครับ189อัน นะครับ กันแตก3ใบ กันแตก3ใบนะครับผมใบบวก80เท่าไหร่นะ83 84ใบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมได้มาจาก100รอบนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันอยู่ที่ดวงของคนเล่นด้วย นะครับว่าจะ drop บ่อยหรือไม่บ่อยผมไม่สามารถการันตีได้ นะครับผม ใบบวก6ใบที่สุ่มแก้ว1อัน ที่น้องเก็บมานะครับผม เอาบูฮาวายมาให้พี่สัก100 ขวด มีปะมีไหมอยู่ในนี้ไหมตอนเนี้ย ขอบูฮาวายใหญ่สัก100 ขวดหน่อย นะครับ ถ้าให้พูดถึงเรื่องการลงทุนนะครับผม นะครับ บัตรซับเวย์100ใบ บัตรซับเวย์100ใบนะครับอันนี้คือส่วนที่ลงทุนนะ100ใบ นะครับ ก็ถ้าให้ตีราคาก็จะเป็น100 บาทเนาะตีใบละบาทแล้วกัน นะครับ ถ้าเป็นเซนก็จะตกประมาณ 15,000 เซนนะครับตอนนี้นะครับ 15,000 เซนโดยประมาณ นะครับ แล้วก็ เงินที่ผมได้มา ถ้าหักค่ายาแล้วผมจะได้เงินประมาณ3 ล้าน ผมได้เงินประมาณ 3M อันนี้รวมกดคูณ นะครับ ลบกดคูณนะครับผมกดคูณเซนคูณ EXP นะครับผมได้เงินประมาณ 3M นะครับไม่นับของที่จะเอาไปขายต่างหากนะการแตกผมได้แค่3ใบนะครับไอ้ที่มี4ใบเพราะว่ามีคนโดเนทให้ นะครับเขาให้ผมมาก็เลยมี4ใบนะครับ สุ่มแก้ว89ชิ้น นะครับอันนี้คือรวมๆที่ผมลง นะครับ แล้วก็นะครับ เหรียญแก๊งได้ประมาณ100น่าจะประมาณ140เหรียญนะ เพราะว่ามีคนช่วยเก็บด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ น้องๆก็ลองไปตีค่าเอาละกันว่าที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ยถ้าเอามาขาย จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่เงินนะเงินเซนนะผมได้มาประมาณ3ล้านอันนี้ผมบอกกันนะเฉพาะเซน3ล้านนะครับเฉพาะส่วนตัวนะ ขอบฟ้า38ชิ้นนะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอก ไฮชิ้นส่วนไฮ4อัน มีเดียม27นะครับลองคิดสภาพดูถ้าเอาไปขายจะได้เท่าไหร่ก็ถือว่าเยอะอยู่ นะครับผม แล้วก็เนี่ยใบบวก84ใบกระแตก3ใบนะครับตามนี้เลย นะฮะ นี่คือที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับแต่ถ้า นับยาทั้งหมดยาใหญ่ผมกดไปรวมๆน่าจะ 400-500 ขวด แต่ว่ายาใหญ่คือได้มาจากน้องๆที่ลงด้วยนะครับก็ถือว่าหักล้ากันไป นะครับหักล้ากันไป นะ แต่ถามว่ากำไรเยอะไหม ถ้าใครที่เป็นคนที่รับลงดันนะครับ รอบหนึ่งต้องสักอย่างน้อย 20K 20K ถึงจะคุ้มนะครับถึงจะคุ้มนะสำหรับผมถึงจะคุ้มนะครับถ้าน้อยกว่านั้นจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะถอดแปลงร่างอันนี้ออกก่อน นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ challenge นะครับผม Subway 100 รอบจาก PeemGravity นะครับผมที่ต่อจากเมื่อวานนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมน้องๆก็ลองไปคำนวณราคาดูนะครับซึ่งราคาตลาดมันไม่แน่นอนว่ามันถูกหรือแพงมันเท่าไหร่ผมก็ตีประเมินให้ไม่ได้จริงๆนะครับก็ลองไปดูตามราคาตลาดแล้วกันนะครับผม นะยังไงก็ขออนุญาตปิด challenge นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับ challenge นี้นะครับ Subway 100 รอบ นะครับก็ใช้เวลาลงไปทั้งหมดประมาณ13 ชั่วโมงเกือบ14 ชั่วโมง นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปลงให้แล้วก็จะสรุปผู้สรุปให้อีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วน item นะครับ E บวก8ลง D บวก8ฮิตบวกสเปรย์เท่าไหร่ครับลงแบบไม่ค่อยเปลืองยา ถ้า